ตัวคุณณตอนนี้ จะเห็นตัวเองในอนาคต ที่สูงกว่า ผมใช้คำว่าตัวสูงแล้วกันนะแต่ว่าคุณจะเห็นเลย ตัวคุณที่สูงและยิ่งใหญ่กว่า คุณจะมองเห็นตัวเองในอนาคตที่ดีขึ้น จะเห็นตัวเองในอนาคตใกล้ๆนี้นะ ไม่ใช่ว่าโหเห็นอนาคตตอน60ใกล้ๆเลยนะ ถ้าคุณทำได้นะ ใกล้ๆหมายถึงว่าอีก1เดือนมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก3เดือนจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ คุณจะเห็นเองด้วย ไม่ต้องให้ใครตัดสิน โอกาสจะเข้าหาคุณ คุณจะเห็นอนาคตใกล้ๆว่ามีอะไร อยู่ในหัวคุณบ้าง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีความคิดที่เป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นมากมายในหัวเลย ความคิดที่เป็นไปไม่ได้ เอาแต่คิดเรื่องที่จะทำไม่ได้ จริงเดี๋ยวนี้ก็คือ โอ้ แก่ไปเนี่ยอยากจะมีเงินซื้อที่นะ แล้วก็อยู่บ้านอยู่สวน แต่พอคุณทำตามสเต็ปแรกที่ผมบอก โทษตัวเองก่อน เริ่มเก็บกวาด เริ่มทำอะไร ใส่ใจ ยิ้มมากขึ้น ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ คนโดน เขาเรียกว่าอะไร พอทำให้คนอื่นเจริญขึ้น เป็นคนดีจะมีสิ่งที่มาว่าเรากระทบเรา เราก็มาเก็บกวาดต่อ คุณจะเห็นอนาคตใกล้ๆ และคุณจะไม่คิดละ ไอ้แบบ เฮ้ย 60 เดี๋ยวไปซื้อที่จะออกจากตรงนี้ให้ได้ ไม่ คุณจะเห็นลางๆเลย อีก3เดือน อีก3เดือน อยู่ดีๆก็มีคนทักมา เฮ้ย น้อง พี่จะไปเปิดบริษัทนั้นนี้ ญี่ปุ่นเข้ามาจะต้องการผู้จัดการ โอ้โห อยู่ดีๆ เป็นผู้จัดการเลย ผมจะเล่าเรื่องนักเรียนผมให้ฟัง เป็นนักเรียนที่เรียนทุกคอร์สของผมเลยนะ เป็นผู้ชายนะครับ เก่งมาก กว่าจะเก่งก็โดนผมติเยอะมากเหมือนกันนะ ผมไล่จี้เลย ติ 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 แต่พี่เขาเป็นคนที่ ไม่มีอัตตา ลดทิฐิตัวเอง แล้วเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ และเชื่อไหมว่าสิ่งที่เขา เรียนไปคือเรื่องกฎแรงดึงดูดใช่ไหม เขาทำบางอย่างว่าสิ่งนี้เขาอยากได้ ได้เปลี่ยนงานได้อะไร วันหนึ่งมีบริษัทญี่ปุ่นจะมาเปิดโรงงานรถไฟฟ้า นะ เขาทำเป็นวิศวกรนะ หัวหน้าเขาได้เป็น อะไรไม่รู้อะแต่จะเอาเขาไปด้วยตอนออก หรือหัวหน้าเขากำลังจะเกษียณหรืออะไรไม่รู้ จะพัฒนา เขาบอกว้าว มันมาไวกว่าที่เขาคิดไว้เยอะมาก มากๆ แล้วจนตอนนี้เขาไปอีก step หนึ่งแล้วคือ ครูเตครับ ผมอาจจะไม่ไปนะ เพราะผมรู้ว่าผมอยากอยู่บ้านทำงาน คือเขาเปลี่ยน คือทุกอย่าง มันมาไว คือมันดึงดูด มันมีโอกาส แล้วมันเปลี่ยนชีวิตแบบอย่างนี้ ตอนนี้เขาแบบ งง ประเด็นก็คือคุณจะเป็นแบบนั้นเลย ต่อให้คุณไม่ได้เรียนเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกกับผมหรือนั่งสมาธิอย่างที่คนเขาเรียนกัน คุณแค่ลองทำวิธีอย่างเงี้ย แต่คุณต้องก้มหน้าก้มตาทำโดยไม่สงสัยนะครับ เพราะนักเรียนที่เรียนกับผมคนนั้นน่ะเขาเรียนทุกคอร์ส และเขาโดนผมติติติ แล้วเขาก็แก้แก้แก้ แล้วเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ แล้วก็หายอุ้ยดีขึ้นดีขึ้น นะ คุณจะมีความคิดหรือคิดแต่เรื่อง ที่เป็นไปได้ และเป็นไปได้จริงเดี๋ยวนี้ เห็นเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มีไอเดียเดี๋ยวนี้ อยู่ดีๆก็มีไอเดียทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีคนมาเสิร์ฟคุณเลยเช่นโอ้ยอยากขายของออนไลน์จังอุ้ยอยู่ดีคนเอาของออนไลน์มาให้คุณอ่ะลองดูหรือมีอะไรบางอย่างจังที่จะทำให้คุณเจริญขึ้น คุณจะเห็นอนาคตตัวเองใกล้ๆ ไม่เพ้อเจ้อละเมื่อก่อนรอเกษียณ ร้อนปีหน้าเนี่ยจะออก ปีหน้าจะต้องอย่างนั้นไม่ต้อง มันจะดีขึ้น ภายใน1อาทิตย์1เดือน หรืออะไรก็ตามขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับ ข้อ2ความคิดใช่ไหมเมื่อกี้คุณจะมีความคิดที่เป็นไปได้คือความคิดที่กระตุ้นให้อยากลงมือทำทันที เมื่อก่อนยังไงโอ้ยอยากอะ อายุเยอะแล้วอยาก เกษียณนะอยู่บ้านกับลูกกับหลานนะ คุณจะมีความคิดที่กระตุ้นอยากลงมือทำทันทีคุณก็ลงมือทันทีเลยว่าอ๋อถ้าอยากเกษียณใช่ไหมวางแผนการเงินปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเริ่มมีไอเดียอยู่ดีๆจักรวาลส่งหลักฐานมาให้ว่านี่วิธีการออมพืชแบบนี้วิธีการเพิ่มรายได้แบบนั้นหรืออะไรก็ตามมันจะมาเองโอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณถึงแม้จะเห็นว่ากว่าจะสำเร็จต้องใช้เวลาออกแรงนานเป็นปีแต่จะรู้สึกว่า ความสำเร็จใกล้แค่เอื้อม ความคิดของคุณมันจะดึงความสำเร็จให้ใกล้เข้ามาแค่เอื้อมถ้าผมพูดแบบนี้บางคนบอกว่าเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่ารู้ได้ด้วยตนเองเอาไปใช้ในโลกประจำชีวิตประจำวันได้นะ คุณต้องรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่เชื่อผมนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มทำย้อนกลับไป พรุ่งนี้ใครตื่นนอนมา ดูไลฟ์สดผมตรงนี้อีกรอบ ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ยอดวิวหรอกครับ Facebook ไม่ได้นับยอดวิว นะครับ แต่เพื่อตัวคุณเอง นี่คือการทำงานเพื่อตัวคุณเองหรือคืนนี้ก่อนนอนนั่งสมาธิสัก5นาทีได้ไหม นะสะสมได้ไหม ความร่ำรวย ในความร่ำรวยที่แท้จริงคือ บุญบารมีสติสัมปชัญญะของคุณ ในโลกใบนี้คือเงินใช่ไหม โลกหน้าหรือโลกแห่งอื่นที่ไม่ใช่โลกอย่างเงี้ย คือสติสัมปชัญญะ และสมาธิ นะครับ คุณจะรวยจริงๆ ต่อมา ข้อ 3 คุณจะเกิดความจดจำใหม่ ข้อนี้ เกิดความจดจำใหม่หมายความว่าอะไร คุณเห็นอนาคตไกลๆด้วยอะไร ด้วยความจริง ต่างจากความคิด ที่เป็นไปไม่ได้นะ เมื่อก่อนคุณความคิดที่มันอยู่ไกลเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้คุณจะเห็นอนาคตไกลๆเนี่ย ที่เป็นความจริงจับต้องได้มากขึ้น หมายถึงความคิดนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะบีบให้คุณเอาแต่คิดนะ แต่ไม่เคยลงมือทำ ไม่เคยอะไรเลยอะ่ะ จนกลายเป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย แต่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรจับชาย ทำนู่นทำนี่ไม่ แล้วก็โทษเวรกรรมอะทำอะไรไม่ขึ้น ใครเคยคิดแบบนี้บ้าง ผม ทำอะไรไม่ขึ้น ก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง จะไปใช้แรงก่อน คนส่วนใหญ่ชอบอะไร ทำงานเพิ่ม ยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอ ต้องทำงานกี่ชั่วโมง 20 ชั่วโมงต่อวัน ผมทำงาน 20 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ตอนสมัยก่อน นอนวันละ 4 ชั่วโมง ไม่ได้ทำให้รวยเลย ไม่ได้ทำให้เจริญเลย ทุกวันนี้ทำงานวันละเนี่ย 1 ชั่วโมง 18 นาที ตอนนี้ แต่ผมทำให้คนเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเอามาบอก ผมต้องการให้คุณเจริญขึ้น สิ่งที่ผมทำตรงนี้ ทำงานเพื่อตัวผมเอง แต่เพื่อทำให้คุณเจริญขึ้น แต่ผมทำเพื่อตัวผมเอง สับสนไหม แต่ทุกวันนี้คุณตื่นนอนมา ทำงานเพื่อตัวคุณเองบ้างไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเริ่ม ธุรกิจใหม่ ไม่ต้องลงทุนครับ ไม่ต้องลงทุน ทำงานเพื่อตัวเอง แล้วก็ไปทำงานเพื่อ เจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ตาม นั่งสมาธิ ลงทุนกับตัวเอง เรียนรู้อะไรบางอย่าง ลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเอง มันไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ ถ้าคุณลงแรงลงเงิน นะ เวลาเจ๊งก็ต้องไปเซ้งร้าน ใช่ไหม เวลาจะเลิกทำก็ต้องเซ้งกิจการ ขาดทุนไปลงทุนเท่านั้นได้กลับมาเท่านี้ แต่ลงทุนกับตัวเอง มันติดตัวคุณไปจนตาย เพราะฉะนั้นความรู้ที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คุณสามารถหาเพิ่มได้ไหม หรือคุณใช้มันอย่างเต็มที่หรือยัง สิ่งที่คุณลงทุนกับตัวเองบ้างหรือยังนะครับ ถ้าบางคนเชื่อเรื่องเวรกรรม จำไว้ว่ากรรมเก่าก็แพ้บุญ ที่มันใหญ่ นะ เช่นความเพียรพยายามของคุณตอนนี้ ถ้ามีคนทักคุณว่าเป็นเพราะเวรกรรม ใช่มันเป็นเพราะเวรกรรมนะครับ แต่เรามีบุญ มองถึงบุญบ้าง คนส่วนใหญ่ชอบฝังให้เรามองเวรกรรม เวรกรรม เวรกรรม มองแต่เรื่องไม่ดี เฮ้ย แต่ว่าดูดิ เราเกิดมาครบ 32 ไหม ครบ เฮ้ย มองดิว่าเรามีบุญ <laughs> ใช่ไหมครับ ก็แค่สร้างไป พอคุณเริ่มมองว่ามันเป็นกรรมทำอะไรไม่ขึ้น มันก็ไม่ขึ้นอย่างนั้นแหละครับ แล้วมันไม่ใช่เรื่องยาก ผมบอกแล้วไง คุณย้อนกลับไป เพียงแค่คุณยิ้มให้ได้มากขึ้น ก็ยากแล้วนะสำหรับคนทั่วไป ยิ้มให้ได้มากขึ้น เกิดมาครบ 32 นี่ก็คือบุญของเราแล้ว เราก็แค่ต่อยอดบุญของเรา นะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าคุณมีบุญ มหาศาลมาก แต่คุณเอามันใช้ออกมาไม่เป็นอ่ะ คุณไม่สามารถกลั่นออกมาได้อ่ะ ผมพยายามจะฝึกให้คุณกลั่นออกมา มองถึงบุญที่เรามี ไม่ใช่มองบาปหรือกรรมที่เราเป็น นะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกมองอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกไปวันนี้เนี่ยเป็นของฟรี แต่ถ้าคุณทำได้ คุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะครับ